สวัสดีครับพ่อเราจะพูด channel แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาหาหอยกันนะครับเดี๋ยว
หอยอะไรคะ
เราจะมาหาหอยหอยพงนะครับ
ไหนค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาช่วยเดี๋ยวเราจะมาหากันเลยครับ
เป็นตายังไงคะตายังไงคะ ชี้ตามันหน่อยตามันเป็นยังไง
นี่ครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ทั้งนั้นเลยเนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยค่ะ
ไหน ไหน
อืม ลองขุดดูลองขุดดู
เอาดูก่อนนี่ไง
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ นี่ครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้
ไหนคะ
นี่ครับ คือหรือเปล่านี่ไง
อ๋อ
ไม่ใช่
นั่นไงอ้าวหาเลยค่ะ
มันไม่ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยมันอ้าตาอยู่เนี่ย
อันนี้ เดี๋ยวครับ
นี่มันอ้าตาอยู่อย่างนี้นะคะ ชื่อน้องอะไรคะคนนี้
มูซิล่าค่ะ
คนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
น้องมาตินครับ
คนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ก็มันก็เหมือนกับมาตินบู Channel ไงครับ
น้องอันนี้ครับน้องไอนี่ครับ เด็กๆหาหอยอะไรนะคะ
หอยพง